มา ทำเลียนแบบ time category กันนะครับ เราจะเพิ่มหน่วยเงินเข้าไปใน ตัวเลขนะครับ เราจะเพิ่มหน่วยเงินเข้าไปในตัวเลขนะครับ เราใส่อัตราแลกเปลี่ยน 30 เข้าไป นะครับ ใน method get USD นะครับ เสร็จแล้วพอเราเรียก 10.USD บวก2นะครับ10 USD บวก2บาทปุ๊บ นะฮะ มันควรจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 300 กับ 2 บาท นะฮะ300 กับ 2 บาท อันนี้คือเทคนิคการสร้าง Domain Specific Language ที่ ใช้ นะฮะ Meta Class เข้ามาช่วยนะฮะงั้น Time Category ใช้เทคนิคนี้ครับ Time Category ใช้เทคนิคนี้นะฮะ Time Category ใช้เทคนิค ใช้วินาทีเป็น base แล้วก็ไอ้ที่เหลือมันก็คูณเข้า มีตัวคูณตัวหนึ่งคูณเข้าไปหาหน่วยวินาที นะครับ แล้วก็บวกกันเข้าไปนะครับ get บาท นี่คือการประกาศ method ชื่อ get บาท นะฮะมีการประกาศ method ชื่อ get บาท แล้วไอ้คำว่าบาทนั้นมันเลยกลายไปเป็น property 2 จุดบาทคำนั้นนะฮะ BAHT คำนั้นมันมาจากการประกาศ method get ข้างบน นะครับ get USD นะครับ USD คำข้างล่างหลัง 10 เนี่ยนะฮะ มาจาก คำว่า get USD ข้างบนคือตัดคำว่า get ออกใช่ไหมฮะ ย่อลงมาแบบที่ผมอธิบายเรื่องJava Bean ให้ฟังเมื่อเช้านะครับ มันมาจากของแบบนั้นนะฮะเราประกาศ property โดยตรงใน meta class ไม่ได้ เราใช้วิธีประกาศ method ที่เป็น getter หรือ setter แทน นะครับ นี่คือไอเดียนั้นเราสามารถดีไซน์ของแบบนี้
Meta class ใช้ .usd ไม่ได้เลยอ่ะ
ตัว meta class ไม่มีที่เก็บ property ครับ มีแต่ที่เก็บ method
ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามัน dot มาชื่อนี้เลยอะ
ไอ้นั่นคือตอนดึงไอ้นั่นคือชื่อ method ฮะ นั่นคือชื่อ method คือมีวงเล็บ อันที่แล้วใช่ไหมฮะมีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนั้นเรียกใช้ method ครับเป็น method แต่นี่คือเราจะใช้มันในลักษณะ property คือตัดวงเล็บออก ต่างกันนิดหน่อย
ว่า number เนี่ยเราสามารถเก็บของได้ ว่ามันได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราทำ DSL ภาษาไทยกันครับใน IDE ประกาศให้มันเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ กับต้องใช้ IDE เพราะว่าไม่งั้นตัวภาษาไทยมันประมวลผลไม่ถูกเป็น UTF-8 ถ้าเหมือนกันครับเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวเราคูณ45 0 50 แทน ผมจำไม่ได้ละเงินปอนด์ เท่าไหร่ละ ครับวิธีการคือเราสร้างคลาสนะฮะขึ้นมาคลาสหนึ่งเป็น Groovy class ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจมันว่ามันจะเป็นคลาสอะไรเราใช้มันรันในลักษณะสคริปต์แทนนะฮะ เรา stop ตัวคอนโซลทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบดูด้วยนะครับว่า encoding ของไฟล์จะต้องเป็น UTF-8 นะฮะ เดี๋ยวผมลองภาษาไทยก่อนง่ายๆ
ชื่อ new
New Groovy class ครับ New Groovy class
New Currency Class
decode เป็นภาษาไทยไม่ได้ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ดูให้ โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้คือกำลังจะเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วตัว compiler เนี่ยมัน รับ อักขระที่เป็น UTF-8 เข้าไปได้นะครับ ตัว JVM รันได้นะครับ JVM ใช้สเปคที่มี UTF-8 เข้าไปนะฮะคราวนี้ ทำให้เราสามารถ สร้างอย่างเนี้ยฮะภาษา DSL ที่เป็นภาษาไทยเติมเข้าไปได้นะครับ แต่ว่า encoding ของไฟล์จะต้องเป็น UTF-8 นะฮะแล้วก็เวลารันโปรแกรมนะครับนะฮะเวลารันโปรแกรมนะฮะ เรารันเลือก run configuration เนี่ยนะฮะเราต้อง make sure ว่าเราใส่ parameter ให้มัน encoding ไฟล์เนี่ยนะฮะ เป็น UTF-8 เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะรันธรรมดาก่อนแล้ว มันจะออกมาเป็นตัวประหลาดๆนะฮะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือ ถ้า encode ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็คือ แก้ encoding อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะใส่ภาษาไทยเข้าไปได้ครับ โดยปกติจริงๆผม fight มาพักหนึ่งละเรื่องที่บอกให้ Groovy ใช้ encoding default เป็น UTF-8 แต่ว่าเขาบอกว่าจริง ๆ แล้ว ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น เพราะว่า ควรจะ detect encoding file encoding จาก OS ของผู้ใช้ นะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้ว Java ทำอยู่ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่แก้บั๊กนี้นะฮะจริง ฮะ
เราให้จะสังเกตว่าคุณเรียกทำให้ตัวสวิตได้
ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบนั้น
ในแง่กัน
นะฮะ อันนี้คือวิธีการนะฮะ ตัวอักขระที่เป็น UTF นะครับ มันเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกันติดกันได้เลย แล้วตรงนี้มันก็ถูกเอาไปทำเป็น method ครับพอถูกไปทำ method ปุ๊บอาการเดียวกันนี่คือมันก็จะกลายเป็น property นะครับพอเป็น property ปุ๊บแล้วก็เอามาใช้อย่างนี้ได้ครับ
มีต้องมี แต่ว่า
อันนี้ก็เปลี่ยนครับว่า
เหมือนต้องมี
ผมลืมบอกว่า return ใน Groovy ไม่ต้องมีก็ได้ครับ
เป็นฟอร์ม
มันจะเอา expression นะเฉพาะนะ expression ตัวสุดท้าย นะเอา expression ตัวสุดท้าย เป็นค่า return
แต่ถ้าข้างในมี if มีอะไรแล้วมี return หลายหลายแบบก็
มัน return if ได้ด้วย return คู่ของ if ได้ด้วยครับ เฉพาะ if นะฮะที่มัน อย่างเช่น if นะ return true else return if true else false นะฮะอย่างเงี้ย if ค่าหนึ่ง true แล้วก็ else false มันจะ detect เจอว่าค่าไหนควรจะเป็นค่าที่เอาไป return ครับ วิธีการรันตรงนี้ที่ให้สามารถรันได้เนี่ยนะครับ ก็คือ ลองรันไปก่อนครั้งหนึ่งนะฮะรันไปก่อนครั้งหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจบางทีอาจจะรันได้เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่สนใจการ encode อย่างอื่น พอเราแสดงผลมาเป็น string ธรรมดา นะฮะ compile ปุ๊บก็รันได้ source code เป็น ลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้คือ ให้ดู เพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะให้ดูเพิ่มเติมนิดหน่อย ว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถเอาภาษาไทยมาใช้ประโยชน์ ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครเคยว่างๆลองดูนะครับใน Eclipse นะฮะสร้าง method เป็นภาษาไทยเขียนได้นะครับ auto complete ได้ด้วยนะ ลองดูนะครับว่างๆเลยนั่งเล่นดู ข้อดีก็คือนะครับ เป็นการ ป้องกันลิขสิทธิ์ได้ไกลๆ source code ปล่อยออกไปแล้วฝรั่งอ่านไม่ออก ทำได้นะครับทำได้เพราะว่าเวลา compile ออกไปมันก็ไม่ได้สนใจชื่อ method นะครับต่อขอให้มันตรงกับ character ที่เป็น UTF-8 นะได้หมดนะฮะ ตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือจีนอะไรได้หมดนะอันนี้เป็นของที่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันเท่าไหร่แต่ว่าผมบังเอิญไปเจอมานะฮะ
ที่เปิดโค้ด
เปิด encode อ๋อไม่ภาษาไทยไม่ขึ้นเหรอครับ
จากใน
ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ผมเลยไม่ได้เปิดให้ดู อยู่ใน run configuration แล้วก็ใต้ Groovy script นะฮะ tab argument เติม UTF-8 เข้าไปนะฮะข้างหน้า run configuration นะครับ เมนูชื่อ run configuration แล้วก็จะอยู่มันจะมีเมนูอันหนึ่งอยู่ใต้คำว่า Groovy นะฮะ Groovy script นะฮะแล้วก็เราก็เติมไฟล์ encoding เข้าไป ในช่อง argument นี่เป็น parameter ของ JVM นะครับเป็น parameter ของ JVM
ไม่ใช้บวกตัวเลขคือบวก string ก็น่าจะออกนะเวลาพิมพ์เอา
ใช่ใช่ทำไม
ไม่ออก
302ให้มีบาร์ข้างหลัง
ครับ
ก็ค่อยแพ็คก็เป็นเลย
302แล้วก็ให้มีบาทข้างหลังก็บวกบาทไปเลย
ไม่ต้องใส่โค้ด
อ๋อใส่สิครับใส่ เพราะว่าคำที่อยู่ข้างหลังก็เป็น นะอย่างนี้ใช่ใช่ นะ เอ๊ะ มันไม่ควรจะ อ๋อมันไม่ออกใช่เพราะว่า print line มันเอาไปใช้ซะก่อน ต้องครอบอีกรอบ
ถ้าเรา
จะทำนะอ๋อขีด d
เพราะว่าถ้าเราไม่มีวงเล็บครอบมันแค่ตัวเดียว
ขีด d ไฟล์ d มันเหมือนกับสไลด์พวกนั้นแหละ จะมีคำ หน้าคอนเซ็ปต์ n
เอา ใส่ใส่
คำเดียวกัน ไฟล์แบบ
เอาแค่ตัวเดียวตัวแรก ตัวหน้าสบาย
d ไฟล์
ไม่ต้องบอกว่าให้มันบวกเสร็จแล้วเอาตัวเดียว
อ๋อมาเลย
ใช่ตัว
ใช่ครับ
UTF-8
ครับครับ
Run configuration
อะไรนะฮะ
ใช่ run ก็หาคำสั่ง Groovy นะ DB ที่เรามา ครับนี่คือ main พวกนี้เรามี ภาษาไทยที่ใช้จริงได้บ้างนะครับที่เอาไปช่วยในเรื่องของสเปคช่วยในเรื่องของ การเขียนข้อกำหนดซอฟต์แวร์การคุยกับลูกค้าอะไรทำนองนี้ฮะ เราเพิ่มพวกนี้ ได้ ผมพยายามทำวิจัยภาษาไทย ที่พยายามที่จะไม่ใช้กัน ภาษาไทยก็ส่วนหนึ่งผู้ใช้ก็มีประโยชน์ได้ในอุตสาหกรรม ผมเข้าใจว่าโอเคไม่เป็น S นะครับ ให้ คุยกับลูกค้าแทนที่เราจะมีสัญญาแยกออกมาเป็นภาษาไทยนะ เรามี UTF-8 มัน general มากพอที่จะตอนนี้ เมื่อก่อนเรามีปัญหามาก ตัวไทย Windows ใช้เป็น C ใช้ UTF ตอนนี้ทั่วโลก Windows เรามีความรู้ Windows ยังใช้ ยังดี มากกว่า standard คิดว่าน่าจะเป็น ที่เราเอาไป มากกว่า เราใช้ภาษาไทยเขียนโปรแกรมไม่ได้ครับมีแค่ไม่ถึงได้เรื่องภาษาอังกฤษโปรแกรมไม่ได้ ผมเลือก แต่ว่ามันมีประโยชน์ในแง่ของการสื่อสารนะ เราคุยกันเราใช้ภาษาไทยคุยกัน แล้วก็ถ้าสเปคมัน execute ได้ มันก็เหมือนเราเอาสัญญาไปด่า การคุย แม็กก็ว่าครับ ไม่ได้แล้วครับ อาจจะมีปัญหา JVM บางทีก็ Mac จะ Mac ใช้ ครับ ตัวยักษ์ เป็น จาคือ compiler ว่า เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำ DSL ภาษาไทยนะฮะได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็น จุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่เราอาจจะเอา ตัวหนังสือนะครับภาษาไทยเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่มุมบางแง่มุมได้นะฮะไปช่วยเสริม ตัวเอกสารนะครับไปช่วยเสริมสเปคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูกันในรายละเอียดนะครับว่าเวลาเอาไปใช้ นะฮะ ในลักษณะของสเปคเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะยังไง มันสามารถ generate report ภาษาไทยออกมาได้จากสเปคได้ยังไง แล้วก็ มันช่วยให้ซอฟต์แวร์มีความถูกต้องมากขึ้นได้ยังไงนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราดูเรื่องประเด็นนี้กันต่อนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นเนื้อหานะครับ อันนี้ก็คงเป็นเล่าให้ฟังแล้วฮะเพราะว่า